นะครับผมสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานนะครับผม D segment นะครับผมวันนี้มี Honda Accord นะครับมานำเสนอมีทั้ง Gen 9 และ Gen 10 นะครับผมที่สำคัญเลยนะครับ วันนี้โตโต้คาร์นะครับมีมาให้เลือกหลากหลายรุ่นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฮบริดนะครับผมหรือน้ำมันล้วน ผมบอกเลยว่าราคาคุ้มค่าแน่นอน และที่สำคัญนะผมขาดไม่ได้เลยนะครับ เรื่องคุณภาพของเรานะครับ เราคัดรถนะผมมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะผมเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้สินค้านะผมที่มีคุณภาพนะผมแล้วก็ ถ้าลูกค้าคนไหนนะผมอยากได้อยากมาทดลองขับนะผมยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับเรียนเชิญที่โตโต้คาร์ได้เลย อ่ะเห็นถามกันเข้ามาเยอะนะครับสำหรับลูกค้านะผมที่คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับผมว่า feeling การขับขี่นะผมระหว่าง Honda Accord Gen 9 และ Gen 10 เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง วันนี้ผมมีคำตอบครับ มาเริ่มกันที่ตัว Gen 9 นะผมรูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยก็จะออกมาแบบผู้ใหญ่หน่อยนะครับผมแล้วก็feeling การขับขี่เนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับผมทั้งเรื่องความนุ่มนวลนะครับผมการขับขี่ที่กระชับนะครับผมตอบโจทย์แน่นอนสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการขับขี่ของ Gen 10 เนี่ยผมบอกเลยว่าเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความหนุ่มนะผมความเร่าร้อนมาให้เรานะครับผมก็ด้วยตัวถังนะผมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างนะครับที่ทำออกมาได้firm มากขึ้น ก็ทำให้รถนะผมขับขี่สนุก เพิ่มความมั่นใจในการเข้าโค้งมากขึ้นนั่นเองสำหรับลูกค้านะผมคนไหนที่ต้องการร่วมโปรโมชั่นพิเศษนะผมอยากได้รถราคาพิเศษเร้าใจเร้าใจเรียนเชิญนะผมรับชมผ่านไลฟ์สดนะผมไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook TikTok นะครับผมก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้ครับฝากไว้ด้วยครับผมกับโตโต้คาร์นะผมถูกจริงถูกชัวร์ต้องโตโต้คาร์เท่านั้นครับผม